วันนี้เป็นวันเกิดของฉันเอง
ทำไอติมแช่แข็ง
ขอเชิญทุกคนมาร่วมงานเลยค่ะ
เสียงแล้วค่ะ
ของขวัญมาแล้
ของขวัญมาแล้ว
ว เฮ้ย อะไรเนี่ย
มีดาบพิฆาตอสูรด้วย
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
ลูฟี่
ครับ
หน่วยสำรวจ เอ๊ะ เราเดินผ่านมาทางนี้นี่คืองานอะไรเนี่ย
งานวัด
เฮ้ย งานวัดเหรอ
เหมือนงานปาร์ตี้นะ
งานวัดหรืองานปาร์ตี้
มันก็งานปาร์ตี้
ลองเปิดไฟดูสิ โอ้ยเขามีงานอะไรเนี่ย อ๋อ
โอ้
มีไฟอะไรด้วยอ่ะ
ผลปีศาจ
เหมือนปาร์ตี้มากกว่านะไม่ใช่งานวัด
ผลปีศาจของผมอร่อยมากครับ
อ๋ออันนี้ผลปีศาจด้วยเหรอ ลูฟี่เอาผลปีศาจมาด้วย
ยางยืด
โอ้โห ยืดมากเลยยาง
ไม่ยืดเลย
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนี่ผลปีศาจหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
นี่มาอะไรลูฟี่
อะไรเนี่ย
โอ้ยเจ็
เนสโกะ
บโอ้ ยเจ็บ เนซึโกะ ลองกินดูสิ
เซนิสึ
เซนิสึ
ทันจิโร่
เซนิสึหลับอยู่หรือเปล่าเนี่ยท่านอนเลย
โมโหอยู่หรือเปล่าเนี่ย ถ้าโมโหกินอยู่
อ๋อถ้าโมโหแต่ว่าเขานอนอยู่ไงแม่ก็เลยคิดว่านอน
เฮ้ยหรือว่าปีศาจกินดีกว่าผลปีศาจโอ้ยเจ็บ
เอาลูฟี่ก็จับผลปีศาจกินตลอดเวลาเลย เดินไปดูสิ ข้างหน้ามีอะไรอีก
โอ้
โอ
โห
้
มีเทียน
มีปาร์ตี้แน่ๆวันนี้
อุ้ยเย้ ดิสนีย์
ดิสนีย์ก็มี
นี่เรา
โอ้มีปาร์ตี้ใส่หมวกเลยดีกว่า อ้าว มีหมวกหมดแล้วนี่
ใช่ มีหมวกกันมาทุกคนเลย
<laughs> เอาแล้วอย่างนี้ เอ๊ะเห็นลูกโป่งอันนี้ ลูกโป่งหรือผลปีศาจสรุปว่า
พี่เขาเชี่ยวชาญ
ลูฟี่ นายว่าอันนี้ลูกโป่งหรือผลปีศาจ
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง อ๋อ นี่น่าจะเป็นลูกโป่งของเนซึโกะหรือเปล่า
ลองกินดูสิปูเจ็บแต่ว่าลูกโป่ง
ลองกิน 2 ครั้งแล้วนะ ลูฟี่ เดี๋ยวก็แตกคาปากปุ้ม
อ๋อ
<laughs> นี่
แต่คาปาก
ฟังก่อน
อ๋อ
คิดว่าน่าจะเป็น Happy Birthday Happy Birthday ของเนซึโกะ
นี่มันไททัน
แน่ๆเลย
มีแต่ลูกโป่งเนซึโกะ
ใช่ลองนับดูแล้วนะ
1 2 3 4 โอ้มีเยอะกว่า
1 2 3
เนซึโกะจะมี4
คนอื่นอีก
ลูกเลย
เยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเบิกตัวเนซึโกะออกมาก่อนนะ
3
เบิกตัว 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 เนซึโกะ มาแล้วเนซึโกะมากับทันจิโร่ เอ๊ะ
พี่ชายของเขา
ทำไมเสื้อเขาแปลกๆอ่ะ เฮ้ยทำไมเสื้อเขาเป็นแบบนี้อ่ะเนซึโกะวันเนี้ย เอ้า
ดูสิอ้าว
ทำไมโอ้ เสื้อเนสโกะคุงมาอีกชั้น
เซอร์ไพรส์
ไปไหนไม่สอง
เซอร์ไพ รส์นะคะ
โอ้อร่อยอย่ากินสิ
นี่ฟังก่อน มาเซอร์ไพรส์เนสโกะจะไม่แย่งผลปีศาจกินอยู่ได้ เนสโกะเซอร์ไพรส์นะคะวันนี้นะคะ
ใช่ไหมครับ
เราทำเซอร์ไพรส์ให้เนสโกะวันเกิดนะคะ Happy Birthday เสียงใครตดอีกแล้ว
อะไรอะลูฟี่ตดอีกแล้ว
เนซึโกะเหรอ
Happy birthday to you
Birthday to you
บริษัทเข้า
Happy birthday
จบคลิปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เอาไม่ใช่ยัง โอเคเนสโกะเชิญนั่งก่อนค่ะ
เชิญ
เราทำปาร์ตี้ให้ค่ะ
ในก่อนนั่งนะครับเจ้าของวันเกิดนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูเค้กเลยนะคะ เปิดเค้กให้เนสโกะดูเลยค่ะ
แลน
เรา
ลาลาลา
เบาเบา
อุ้ยให้ทาจิโร่เปิดดีกว่าเดี๋ยวเละ
เดี๋ยวให้
หน่วยสำรวจไม่ต้องสำรวจนะ เดี๋ยวเละหน่วยสำรวจนั่งเฉยๆก่อน อุ๊ยอยากเห็นจังเลย
เฮ้ยมีเทนทันอยู่ข้างในหรือเปล่า
อุ้ยไททันอีกเหรอ
หนูคือว่า
โอ้
มีคือว่ามีโซโลเพื่อนหนู
โซโล่ผู้หนู
ไม่แกะยากจังครับ
โซโลเพื่อน
เอ้ยแอบดูตรงนี้ก่อนดีกว่า
ฮะ ทำไมแกะยากจังครับ
ตรงนี้ เฮ้ย
เห็นแวบๆเฮ้ย
เฮ้ยเห็นเว็บ ดิสนีย์
เดี๋ยว
อยากเห็นจังเลย
ยัง
เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เฮ้ยเจ้า
อย่าจับนะครับ
ตัว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มีดาบพิฆาตอสูรด้วย
โอ้
นายดันก็สูรนะ
โอ้
น่ากินจังดาบพิฆาตอสูร
ว้า ว มีเนสโกะด้วย
อู้น่ากิน
แล้วก็มีเจ้าหญิงด้วยนะเนี่ย
ขอกิน
เขียนว่าอะไรเนี่ย Happy Birthday น้องข้าวหอม เอ้า ไม่ใช่ Happy Birthday เนสโกะเหรอ
นะเอ้ย
ฮะ
ผิดคน
ผิดคนเชิญค่ะเนสโกะวันนี้
เชิญครับ
ออกจากงาน
ไม่ใช่ค่ะ
เชิญครับ
บายเนสโกะก็คือน้องหอมครับ
เนสโกะคือใครคะ
น้องหอมครับ
น้องข้าวหอม
จะกินอย่างเดียวเลยลูฟี่คือ
ลูฟี่ ไม่ใช่งานเราค่ะ
ต้นน้ำ
วันนี้เนสโกะ
นั่งก่อนนั่งก่อนได้ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุเท่าไหร่บอกก่อน
10
นะเจ๊นี่เท่าไหร่คะ
10 ขวบ
4
2
ค่ะ
4 ขวบค่ะ อาเนสโกะเอาหมวกไปด้วยค่ะ แล้วร่วมปาร์ตี้วัน
ใส่ลงไปนะ
ทันจิโร่ด้วยเอา
นี้นะคะ
เดี๋ยวใส่ให้ลูก
อันนี้มีเทียนเลข4นะคะ เราจะปักลงไปที่อะไรเนี่ย
ละ ข้างหลังด้านล่างของ
ข้างหลังของเจ้าหญิง
เอ้ย มีเสียงแล้วอะ ข้างหลังของเจ้าหญิง
ต้องมาดูด้านนี้ครับเดี๋ยวค่อยใส่
ทันจิโร่ใช้ปานตะวันจุดไฟนะคะ
ตะวัน
ฮันจิโร่ใช้ปานระวังกับปานมณีได้ด้วย
วันนี้ใช้ปานตะวันด้วยเลยเนี่ย
กี่ขวบเอ่ย
จุดไฟครบแล้ว
นี่ด้วย
4 ขวบนะคะวันนี้
อ้าวเดี๋ยวนี่ด้วย
ตรงเลข4
เลข 4 ด้วย
สี่ค่ะ
ไฟไม่ยอมก็
มาร้องเพลงกันเล ย
Happy birthday to เนสโก
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่า
ยังค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวอีกรอบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขออธิษฐานก่อนค่ะ ไหว้ก่อนค่ะ ไหว้ค่ะ
ไปค่ะ
ขอให้น้องหอมนะคะ เรียนเก่งๆ
เขียนตัวเอง
เป็น
เป็น
ไปดู
เด็กด
เด็กดี
ี
เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะค
ขยัน
ระวังเสียง
ะ เป่าเลยค่ะ ปูด
เป่าไม่ดับเลย
ปูด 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 ปู
มันเหนียวมาก
ด เสร็จแล้วค่ะ
สรุปเดี๋ยวกลับมาใหม่
แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้หน่วยสำรวจไปเบิกของขวัญมาค่ะ
ครับ
ไปเลย เบิกของขวัญมา
โอ้ไม่กัน มาแล้วค่ะ
มาแล้วของขวัญ เฮ้ย มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ โอ้เสียงปิดประตูไง
ได้เสียงนกได้เสียงนก
ของขวัญมาแล้
ของขวัญมาแล้ว
ว ท่าแด
มีอะไรของเล่น
แล้ว
มีเสียงนกด้วย
เสียงอะไรอ่ะ
ลองแกะดู
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอฟังใกล้ๆหน่อย
นกตายแล้วมั้ง
นกตายแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย นกตายแล้วมั้งเนี่ย
หายใจไม่ออก
อะ
โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงนก
เฮ้ย
ไม่ใช่นกไม่ใช่ยูทูบอ่ะ
เออ ไม่ใช่ YouTube
ทำไมมันร้
ขอลองแกะเลยแกะเลย
องเก่งจังนกร้องเก่งจัง เอาดูซิดูซิ
เอาไปฟังใกล้ๆ
ระวังนกเฮ้ยระวังนกตายเขาตาย
น้องหอมไปฟังใกล้ๆตื่นเต้นมากเลย ความฝันของน้องหอมนะคะ ก็อยากได้นกตัวใหม่นะคะ
อยากได้นกเหรอคะ
อยากได้นกตัวใหม่
อยากได้มากเลย
ยูทูบจิก
เอา
YouTube จิกน้องหอม
จริง อุ้ย
เฮ้ย ลุ้นจังเลย ลุ้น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 
นกอยากออกมา
นกอยากออกมาแล้ว
นกเยอะเลยนะ
โอ้ย
เสียงนกดังมากอะบอกเลยนะ แกะดีๆ เดี๋ยวเขาตาย
รถ
เอ๊ะ ทำไมนกเป็นรถล่ะ
โอ้ย
ฮะ
เขากล่องรถมาให้
ทำไมมีเสียงด้วยล่ะ
เอา เสียงเบาไปแล้วเนี่ยสงสัยอยู่ในนี้
ฮะ
รถสับมั่งสับมั่ง
นาน นาน ฮะ
นาน
อะไรนะ น้องหอม
นกค่ะ
ทำไม
นกจริง
น้องรู้อะคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
นกจริง
เฮ้ย
เฮ้ย ไอหัวนก
วัวนก
หัวนกเป็นสายลุงเลย เรนโบว์อุ้ย
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอาเลยมาสับแม่นี่
เอ้า ใครเอาโทรศัพท์แม่ไปใส่ไว้เนี่ย ใครเอาโทรศัพท์แม่ไปใส่ไว้เนี่ย
โทรศัพท์
เอ้า
นะคะ
โอ้โห เราก็นึกว่านกจริง
ตายแล้วเอ
โอ้โห ตอนออกไปเอา
อ
อืม
ของขวัญก็นึกว่านกที่ไหนร้อง
โอ้ อยากใส่เลยโอ้
รู้แล้วนก
รีบถอดแล้วเนอะ ไม่ใช่เหรอพ่อ
ทีนี้ต้องเป็นนกอีกตัวหนึ่ง
นี
นี่่เป็นอะไรนะ
หมาโพนี่
เลซิโกโพนี่
มีผมหน้าหมาด้วยนะคะในซิโกโพนี่
น้ำหมาค่ะโอ้สวยเลยค่ะ
ไหนนก
จริงๆเขาต้องไว้ตรงนี้พ่อ ต้องไว้ตรงนี้ทำเป็นคาดผมไง
ต่อไปอะไรต่อครับ ให้น้องแกะสิ
ต่อไปอะไรต่อคะ
นกไปไหนแล้วคะนกนะคะ
นกนี่เหรอ
อ้าวแล้วนกอยู่ไหนอะลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยนก
โอ้
อุ้ยดิ้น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 ของขวัญน้องหอมดิ้นใหญ่เลย
ตาย โอ้ย
โอ้ยโห เกือบตายเลยนก
ดิ้นแรงเกินไปแล้วเนาะ
แล้วสรุปเมื่อกี้เจอนกหรือเจอโทรศัพท์
โทรศัพท์
เจอนก
เจอศัพท์แม่
นกปลอม
หอมรู้ได้ไงว่าโทรศัพท์คะ
น้องหอมรู้ได้ไง
มันเป็นโทรศัพท์ มันคืออันนี้
ชอบไหมคะ
ขีด
แกะอันแกะนี้ต่อค่ะ
อันไหนของพี่น้ำอันไหนของพี่น้ำให้น้อง
มา อันนี้
อันไหนลูก
แต่พี่ให้อันเนี้ยอันใหญ่สุด ไม่หนูให้อันใหญ่อันนี้พี่ให้หนูให้อันนี้ยาว
อันนี้ของ อันนี้ของพ่อละกันนะ
โอ้อันนี้ของพ่อ
แกะให้พ่อ
อันนี้ของพ่อ
เดี๋ยวพ่อแกะให้ค่ะ
แต่ ตอนนี้เค้กนะแหว่งไปแล้วค่ะ ของพ่อ
ไม่ได้กินแล้วครับ
อันนี้แกะของพ่อนะคะ
โอ้ยตุ๊กตาของหนู
อุ้ย
ว้าย
ต้องชอบแน่ๆเลย
น้ำอย่าแย่งน้องเล่น
น้องหอมเคยอยากได้มามากเลยเนี่ยพ่อรู้ได้ไงว่าลูกอยากได้เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ว้า
ว้า
วเฮ้ย
วโอ้โห
แกะเลยแกะเลย
พ่อ
โอ้
ซื้ออะไรให้ลูกเนี่ย
สวยไหมคะ
ของหนู
โอ้ยขอบคุณคุณพ่อก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะจุ๊บก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ จุ๊บค่ะ
ข้างนี้ค่ะข้างนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้
จุ๊บคะ
ต่อไป่แกะของพี่
แกะของพี่โตหน่อย
มา เดี๋ยวดูนะ ก็สวยแกะเลยค่ะแกะต่อโต๊ะโชคดีของโต๊ะโชคดีหรือเปล่า
โอ้ เร็วมาก
เป็นไง
ช้าค่ะ
แกะเร็วมาก
เฮ้ยเหลือสุดท้ายต้องมีนก
อะไรเนี่ย
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอยากแกะมานานแล้วอะ
เป็นไงล่ะเป็นไง
โอ้อะไรเนี่ย
อะไรคะเนี่ย
อุ้ยนกชอบไหมแม่
ชอบไหม
นะคะ
นกก็ได้ใส่เลย
ขอบคุณค่ะพี่โต้ก่อนค่ะ
ขอบคุณพี่โต้ค่ะ
อุ้ยแม่
ขอบคุณค่ะ
นกของตัวนี้
จุ๊บพี่โต้หน่อยค่ะจุ๊บหน่อยค่ะ จุ๊บพี่โต้หน่อยค่ะ
จูพี่โต้หน่อยค่ะ
จุ๊บสิค่ะ เขินแล้วค่ะ
ต่อไปของหนูต้นน้ำ
เขินแล้วค่ะ
เอาต้นน้ำมาให้
เอาของพี่ต้นน้ำพี่ต้นน้ำเขาบอกอยากให้พี่น้องหอมพี่น้องหอม
โอ้พี่ต้นน้ำ
เอ้าเดี๋ยวต้นน้ำให้ใคร
เอาลูกแกหรอ
เอ้าหนูแกะให้หอมอีกไม่ใช่สิต้องให้เจ้าของวัน
บริการดี
หอมแกอีกสิ
เกิดบริการสุดยอดประทับใจ
อ๋อตั้งใจเจอ
ขอบคุณพี่น้ำก่อนค่ะ
มากเลย
ดูพี่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันใหญ่อยู่นะน่ะ อันใหญ่นะ เอ้ย
โอ้พี่น้ำให้อะไรน้อง
โอ้
น้ำซื้ออัน
หอม
โห
ใหญ่มาให้หอมเลย
โอ้
ต้นน้ำเลือกเองเลยเหรอลูก โอ้
ไม่หนูอยู่บ้าน
อ้าวหนูอยู่
แม่หนูเอามาให้
หนูไปไม่ได้เหรอลูก
ได้
ว้า
ที่นอนดิ
ว
น้ำไม่ได้เลือกอะไรเลยนะครับ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
อ๋อก็นึกว่าไปซื้อเลยเหรอ
อุ้ยอยากเห็นจังเลย
นี่มีประตูด้วยมีออกไป
โอ้
โอ้
มีตู้เสื้อผ้า
เดี๋ ยวหอมนอนตรงนี้เลยนะ
มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีเตียงนอนแล้วก็มีผู้หญิงคนสวย
จะนอนแน่
แล้วก็มีอะไรคะเนี่ย
คุณแม่ไม่อยู่
โอ้ที่แต่งตัวใช่ไหมคะ ว้าว
สวยไหม
ชอบมากๆเลยใช่ไหมคะ
แล้วต่อไปของแม่
ต่อไปของแม่นะคะ
แม่ให้หนู
แม่ขอให้ อันนี้เลยค่ะ
เด็ก ลองแกะดูนะ
ลองแกะดูนะจะชอบไหมนะ
ว่า คืออะไรเอาแกะเอา
คืออะไรเอ่ย
จะชอบไหมนะ
ลุ้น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 
ติ๊กตอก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 โอ้โหอยากดูมากโอ้โห โอ้
ผมหลุดเลยค่ะ
โห พี่น้ำก็ช่วยใหญ่เลย
โอ้
โอ้ เหมือนเดิม้
โอ
วันเกิด
Happy birthday Happy birthday นะคะน้องหอม
วันเกิดน้องหอม
เค้ก
เดี๋ยวนะคะของใครคะเนี่ย
ของน้องแกะให้หอมไหม
อ๋อ นี่ค่ะ Happy Birthday ค่ะ แม่ให้น้องหอมค่ะ
รับไว้ค่ะ
น้องหอมจะแกะไหนก่อน แกะ
น้องหอมชอบอันไหนที่สุดคะ
อันนี้ก่อน
ชอบอันไหนที่สุด
ชอบนี้กับอันนี้
ชอบอันไหน
ไหนลองเอามาเลี้ยงหน่อยค่ะ
พ่อปะ
น้องหอมเอา
ไหนชอบอัน
ชอบอันไหน
มาเลี้ยงหน่อย
ไหนสุด
บอกสิ
ค่ะ
ไหนไหนไหนชอบอันนี้ชอบอันนี้ <laughs> ชอบเอลซ่า
และอันนี้ไม่ชอบเหรอคะ
ชอบเอลซ่าเหรอคะ
อันนี้ชอบอันนี้
อันนี้ที่จริงน้องหอมอยากได้มาพี่ตัวบอก
ใช่อันนี้ที่จริงน้องหอม
ใช่ปะ
แต่ว่าน้องหอมอยากได้ชุดใหญ่ๆนะ
อยากได้ โอเคดู
ชุดแบบว่า
หอมแบบอยากได้แบบที่มันมีแบบโอ้โหแบบใหญ่มาก
เล่นใหญ่ๆเลย เป็นหมื่นนะคะ
อันนี้หนูยังไม่ให้แกะเลย
เอานี่ของใครคะ
นี่ หอมชอบอันนี้เดี๋ยวหนูลุ้นแกะให้
ลุ้นแกะ
อ่ะเดี๋ยวพี่แกะเอลซ่าให้
น้องหอมอยากเล่นเอลซ่าที่สุดเลยเหรอคะ
หนูยังชอบนั้นด้วย
อันนี้ของชอบของพี่น้ำด้วยเหรอ
ให้เลือกอันหนึ่งให้เลือกอันเดียว
เขาหอมอยากเล่นเอลซ่าแล้วพี่โตแกะได้ยัง
แกะได้แล้วครับ
มาเลย
มาแล้ว
มาแล้วชุดเอลซ่า
เตรียมตัวพร้อม
พร้อมหรือยังคะ
เตรียมตัวพบกับเอลซ่าซ่า
พบกับ เอลซ่าซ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 า
พี่แกะตรงนี้ด้วย ไม่รู้จะซ่าเหมือนโค้กเลยเหรอ
เอา ซาไปยิ่งกว่าโค้กอีกเมื่อกี้ บ้านของเอลซ่ามีอะไรด้วยคะเนี่ย
ต้องแกะข้างในอีกอ่ะ
มีปราสาทด้วยอ่ะ
โอ้โห ลองแกะนะ
เคยดูแล้ว
มีปราสาทมีตู้เสื้อผ้า
หนูเคยดูแล้ว
มีเตียงนอนสีชมพู
มีเอลซ่า
มีเอลซ่าไว้ทำน้ำแข็ง เอ้ยเดี๋ยวเราให้เขามาที่บ้านเราแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำแข็งไงลูก
อันล็อกอะ ล็อกว่างคือ
บ้านเราก็จะเป็นน้ำแข็ง
เดี๋ยวหนูแกะเขาเลย แกะเขา
อุ้ย
เราได้หยิบน้ำแข็งเหรอ
สนุกแน่ๆเลย แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องกระต่ายน้อยน่ารักนะคะ
หนัก
แล้วก็มีอะไรคะเนี่ย เอาไว้แต่งตัวด้วย มีเครื่องประดับ มีไม้แขวนเสื้อแล้วก็โต๊ะกระจก
อ๋ออันนี้ยังไม่แกะเลย
มาแล้วปราสาทของเจ้าหญิงเอลซ่า
ว่าเปิดประตูได้
เปิดประตูได้ด้วย
เฮ้ยทำ
ว้า ว เจ้าหญิงเอลซ่า
แกะให้พี่โต
อยู่ปราสาทยังสวยงามมากเลย น้องหอมค่ะ วันนี้น้องหอมมีความสุขไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราชอบมากไหมคะวันนี้
ชอบมากค่ะ
โอ้โห ชอบมากๆเลยใช่ไหมคะ
ไป
อุ๊ย อันนี้กล่องนี้ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้
แต่ฉัน
มีเตียงนอนด้วย ว้าว เตียงนอนก็ใหญ่ด้วย
สามาร ถ
มีตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ ไหนเปิดตู้เสื้อผ้าสิคะน้องหอม
นี่ว้าว
น้องหอมเปิดตู้เสื้อผ้าหน่อยค่ะ ของพี่น้ำเปิดแล้วนะ
ชุด
โอ้
เฮ้ย
โห
นี่
มีเครื่องประดับด้วยเหรอคะ
อุ้ยกระเป๋าไหนพี่ลองดูดิใส่รองเท้า
อุ้ย เราจะมาแต่งตัวให้กับฮานามิกันนะคะ
แล้วค่อยกระเป๋าใช่ค่ะ
ไอ้ไม่ใช่ฮานามินะมันชื่อดุกดิก
ฮาตาลิ
ฮาตาริ
ดุกดิกฮาตาลี
อันนี้
ฮาตาริ
ดุกดิก อันนี้คืออะไร
อันนั้นฮานามิ ฮานามิใส่รองเท้าแล้ว
รองเท้ามีสองอันเลยนะอันนี้
เนซึโกะเธอบังฮานามิอยู่ค่ะ เนซึโกะ เนซึโกะ เนซึโกะเธอบังฮานามิอยู่ เต็มกล้องเลยค่ะ หน้าเนซึโกะใหญ่มากเลยค่ะตอนนี้
นี่ไหนอะรองเท้าอีกข้างหนึ่ง
มาแล้ว เอารองเท้าหายแล้วเหรอฮานามิ
นี่ ฮานามิ
ใส่รองเท้าให้นามิก่อน
ดูฟรีอยู่นี่
ฮานิเมะน่าจะชอบแต่งอ่ะ
ฮานามิมีเครื่องประดับเยอะเลยนะ
อันนี้ของแม่
เยอะกว่าเอลซ่า
เยอะกว่าเอลซ่าอีกนะคะเตียงนอนก็ใหญ่กว่าเอลซ่าด้วยนะ
เอลซ่าอยู่
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่กว่าเอลซ่าด้วย
เขายิ้มน่ากลัวมากค่ะนามิ
นี่
ฮานามิเสร็จแล้ว
นี่
ยิ้มน่ากลัวด้วย
อันนั้นฮาตาริ ฮาตาริเธอถอยก่อน ฉันจะดูฮานามิ
ใช่หน่อย
อะไรฉันถอดเนี่ย
ฮานามิ
เป็นลมไม่กินข้าว
ไปนอนเลยค่ะ ถ้าใส่รองเท้าเสร็จแล้ว เอาไม่ใช่ ใส่รองเท้าแล้วห้ามนอนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงใส่รองเท้าแล้ว
แต่ยังไม่เอา
ต้องห้ามนอนใช่ไหม
แต่
นอนมันไม่ได้อะแบบ
ต้องถอดรองเท้าก่อน
โอ้ยมีอันนี้ด้วย
แต่ละโอ้ยต้องถอดรองเท้านี่มิสเตอร์แรบบิท
มิสเตอร์แรบบิทถอดเสื้อผ้าไปแล้วครับ
แล้วก็รองเท้า
และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะกระจกนะคะ
มันต้องมีเก้าอี้ด้วย
นี่ลองแกะกระจกสิ
เขาเขียนบอกว่าถ้าแกะฟิล์มออกมานะคะ ก็จะเป็นกระจกของจริงเลยค่ะ
โอ้น้องหอมดูได้เลยนะ
โอ้ ส่องได้เลยเฮ้ย นี่ดูนะ ไม่เชื่อนะว่าเป็นของจริงเปล่า เห็นไหม นี
อ้าวมองไม่เห็น่เลย
เป็นของจริงเลย
มีเก้าอี้ด้วย
เห็นเหมือนของจริงเลยนะคะใสแจ๋วเลย
เปิดเลยนะ
แล้วก็ลิ้นชักนะคะ ลิ้นชักเปิดได้ด้วยนะ
มีอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เอาไว้ใส่เครื่องประดับได้เลยค่ะ
ไหนมีอะไรอีกอ่ะ
เครื่องประดับของผู้หญิงคนเมื่อกี้อะค่ะ ฮานามิอะค่ะ
ฮานามิ
ให้หนูเปิดหน้าเลย
ฮานามิหาย
แล้วด้านนี้ นี่นะคะ ด้านนี้นะคะ
ออก
นี่ จะมีอันนี้ด้วย นี่ราวตากผ้า
อ้าวเฮ้ย
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นที่แต่งตัวอีกอันหนึ่งค่ะพี่โต
แต่อันนี้ออก
ยังมองไม่เห็น
พี่โตลองแกะฟิล์มออกหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้พี่โตแกะให้ลูก
แต่เอาอันนี้ออกมาได้นะ เนี่ย
โอ้โห ครีม มาแล้ว
ออกมาแล้ว นี
อุ้ย่
เห็นไหมคะ อันนี้เอาไว้แต่งตัว
ใส่เลย
เอาไว้มองอย่างนี้เล
วางมือ อุ้ยดูกล้องให้ด้วยดูกล้องให้ด้วย
ย มีดูกล้องได้ด้วยนะคะ ไว้แต่งตัวนะคะ
ดูเรือตัวไหมโอ้ยหน้าเละเลย ถ่าย
เอ้าไปดูอะไรมา
น้องหอมอะเนซึโกะเนซึโกะทำ แม่กล้องแม่
น้องหอมไปทำอะไร น้องหอมไปใส่เค้กมาเหรอ
ไม่รู้
หน้าเละปิดปีเลย
ก็เลย
เปื้อนหมดเลย โอเคแม้ว่าของเล่นอันนี้ก็โอเคมากเลยนะ
ใช่
มีลูกเล่นเยอะมากเลย แบบว่าเหมือนแบบจำลองเหตุการณ์จริงเลย ตู้เสื้อผ้ามีที่วางชั้นอย่างใหญ่มาก
แล้วก็มี
เปิดปิดได้
เสื้อผ้าด้วย
มีชุดให้ด้วยเตียงก็ใหญ่
แล้วก็มีด้วย ด้วย
แล้วก็กระจกนี้ก็เหมือนของจริงเลยใช่ไหม สามารถส่องได้ด้วยจริงๆเลย
มันเป็นของจริงเหรอครับบ้านของฮานามิ
แล้วก็ลิ้นชักก็เปิดปิดได้ของจริงเลยใช่ไหมคะ เป็นปราสาทเอลซ่าของฉัน
โอ้
แล้วก็วันนี้เป็นงานวันเกิดของฉัน
ของน้องหอม
นี่เลยเค้กวันเกิด เอลซ่ากำลังแต่งตัวเพื่อจะไปต้อนรับแขกในวันงานวันเกิดของเธอ
อันนี้
แล้วก็กำลังแต่งตัวใส่อะไรอยู่คะเนี่ย
ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าแล้วก็สร้อยเหรอคะ
นี่ใช้ไม้กระทาด้วยใช้ไม้กระทา
มีไม้กระทาด้วยเหรอคะ วันนี้เป็นวันเกิดของฉันเอง
ทำไอติมแช่แข็ง
ขอเชิญทุกคนมาร่วมงานเลยค่ะ มาเลยค่ะเข้ามาในงานเลยค่ะ
อย่าลืมใส่ นี้ด้วย
นี่เธอ มางานของเอลซ่าดีกว่า มีเค้กอันใหญ่มากเลยนะ ไปดีกว่า รีบไปดีกว่า
นั่นไง
งานวันเกิดเริ่มแล้ว สวัสดีทุกคนเข้ามาในงานได้เลยค่ะ
แล้วฉันแต่งตัว ฉันแต่งตัวก่อน
เธอยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอเอลซ่า ฉันว่าเธอไปนอนก่อนดีกว่าไหม
แต่งตัวขนาดนี้แล้ว
แต่งตัวนานเกินไปแล้วเอลซ่า
โอ้โหแต่งหนัก
เร็วสิ ฉันน่ะรอจนหลับแล้วนะเนี่ยเอลซ่า ตื่นดีกว่า แอบมากินเค้กดีกว่า ไม่ได้นะไม่ได้
งับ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 
เดี๋ยวต้องมา Happy birthday เอลซ่าก่อน เอลซ่าเธอมาสักทีสิ ตอนนี้เขาจะกินเค้กของเธอหมดแล้วนะ
กินดีกว่า
เอลซ่า เอลซ่า เธอเครื่องประดับเยอะมากเลยนะเนี่ย เธอจะแต่งตัวไปไหนเนี่ย จะไปประกวดนางงามเหรอคะ เอลซ่า
ขอกลับบ้านหน่อยนะเพื่อน
มาแล้ว
บ๊ายบาย
Hi
บ๊ายบาย
ฉันมาแล้วทุกค
นี่ฮาว
น นี่ฮาว ตกลงเอลซ่าอยู่
เอ้า กระต่ายตัวหนึ่งหายใช่
จีนเหรอคะ อ๋อ Made in
เอากระต่าย
China ค่ะ
กระต่ายตัวหนึ่งหายเดี๋ยว
เรามาร้อง Happy Birthday ให้เอลซ่ากันเลยดีกว่า Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you
ให้เอลซ่าเป่า
เอลซ่าเป่าแล้ว
เราแล้วค่ะ
กินเค้ก
แบ่งเค้กเลย แบ่งยังไงล่ะนี่ โอ้เค้กก้อนนี้ต้องกินพร้อมกันเลย ไม่ได้นะเดี๋ยวติดโควิดไม่ได้ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดคอตาย ติดคอตายก่อน
เมืองของฉันไม่มีโควิด เพราะว่าฉัน ปลอดภัยจากโควิด เมืองของฉันไม่ได้อยู่ในบนโลกนี้ เป็นโลกแห่งการ์ตูน
ใช่ ใช่อยู่เลย
<laughs> ฉันก็เลยไม่มีโควิด อ๋อเอา
ใช่แล้วสิ
งั้นฉันกินเค้กได้เลยใช่ไหม
งำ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 
เค้กไอติมเค้กไอติม
เปลี่ยนจากเค้กเป็นเค้กไอติมติ้ง
อ๋อ เอลซ่าเปลี่ยนเป็นเค้กไอติมเหรอ
โอ้เย็นจัง
อุ้ยเย็นมากเลย
โดนติด
เฮ้ย และนี่ทางเข้าประตูเอลซ่า เอ้ยทางเข้าปราสาทของเอลซ่าเหรอเนี่ย
ติด เอลซ่าต้องแต่งตัว
โอ้ แล้วฉันจะเข้าไปยังไง
สวัสดี
ตัวฉันใหญ่เกินไปหรือเปล่า อ๋อ ฉันพยายามเข้าไปได้แล้ว แล้วฉันก็มาโผล่ทางนี้ อ้าว เอลซ่าเธอมาทางนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ว้าป่า
อยากเห็นเตียงนอนของเอลซ่าจังเลย
นี่ไง
อยู่ไหนคะ
อ๋อ
สีชมพู
ทำไมสวยขนาดนี้เลยคะเอลซ่า
เอลซ่านอน เอลซ่านอนเลย
เอลซ่านอนเลย สรุปว่าวันนี้เอลซ่าจะไม่ส่งแขกก่อนเหรอคะ
เอลซ่าง่วงนอนไม่ไหว
เอลซ่าง่วงนอนเหรอคะ
เอลซ่าต้องมาอย่างนี้
ไม่ได้ค่ะ เธอต้องลุกมาส่งแขกก่อนค่ะ
ต้องพาเขากลับบ้านก่อนเอลซ่า
ไหนแขกมานี่ก่อน
อยากมาต่อย
เดี๋ยวให้เอลซ่าส่งกลับบ้านก่อนนะคะ
กลับบ้านได้แล้วครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเอลซ่าจะนอนแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
แต่ว่าก่อนไป
โบ
พวกเราขอ
เค้ก
กินเค้กก่อนแป๊บหนึ่งเตา ตอนนี้ปราสาทเอลซ่าเปิ้งเค้กหมดแล้วค่ะ อ่ะกินเค้กของจริงก่อนค่ะ นี่เลยเอาไปเลยค่ะให้เจ้าของวันเกิดกินเค้กก่อนค่ะแล้วเราจะลากันตรงนี้เลยนะคะ
อ้าว อ้าว
อ้าวช็อกโกแลตมี2อันและแล้วต้นน้ำก็ไม่ได้กิน bye bye นะคะทุกคนยังมี
อะไรเนี่ย
นี่ยังมีปราสาทอันนี้ค่ะ
ไม่ต้องกิน
นี่เล
นี่ช็อกโกแลต
ย
ไม่ว่าช็อกโกแลต
ของพ่อละ
ของพ่อของพ่อของพ่อ นี่อันนี้เป็น
เรากิน
ดิสนีย์ Princess ใครจะกินคะ
ก่อนกินก่อนโอ้ยนี่มันกระดาษโอ้ยช็อกโกแลต
อ๋อ อันนี้เป็นกระดาษค่ะ แม่ซื้อมาติดเองค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ช็อกโกแลตค่ะ
อะไร
ถ้าเป็นดาบพิฆาตอสูรไม่ใช่ช็อกโกแลตนะคะ
โอ้
นี่พ่อก็ยังไม่ได้กินใช่ไหม เอาไปเลย
หนูกินก่อน
อ้าว
ชอบ
ตกลงเป่ายิงฉุบกันค่ะ
ป้า ป้าใจเงาเปล่ายิงฉุบ
ยิงจบ
แล้วใครจะชนะ โอเค เป็นของแม่นะคะ
ไม่แพ้กันทุกคน
ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
อ้าว
อย่าลืมกดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอคลิปหน้าค่ะ